เมื่อเราได้รับการฝึกต่างๆ ฝึกแถวทหาร ฝึกการใช้อาวุธ พระองค์ทรงเป็นส่วนหนึ่งในชั้นเรียน ทรงเป็นหนึ่งในนักเรียนนายร้อย นี่เป็นข้อปฏิบัติที่ทรงปฏิบัติตาม
พวกเราต้องดึงข้อ วิดพื้นและอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน ผมรับประกันได้ว่าพระองค์ทรงดึงข้อได้มากครั้งกว่าผมซะอีก
คุณไม่สามารถเป็นผู้นำรุ่นเยาว์ในกองทัพได้ ถ้าคุณไม่สมบูรณ์ คุณต้องออกกำลังกายตลอดเวลา
เป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับพวกเราทุกคนที่จะรักษาความแข็งแกร่งของร่างกายให้อยู่ในระดับที่จำเป็น รุ่นพี่จะเตือนให้คุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ที่จริงแล้วสนามฝึกข้ามสิ่งกีดขวางเป็นคอร์สธรรมดาธรรมดา แต่เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับการทำงานเป็นทีม
งานด้านการทหารล้วนแต่เป็นการทำงานเป็นทีม งานของเราจำนวนมากเกิดจากทีมเล็กๆ พวกเราได้รับโอกาสให้เป็นผู้นำในทีมเล็กๆเหล่านั้น
ผมจำได้ว่าเคยไปที่นั่นเช้าตรู่วันหนึ่งเพื่อฝึกกับกลุ่มเล็กๆที่ประกอบด้วยทีมสี่คนของผม แต่ละปีมีการแข่งขันเพื่อให้ทีมทำเวลาที่ดีที่สุดและแน่ละ ถ้าเราทิ้งคนหนึ่งไว้ข้างหลังนั่นหมายความว่าเราล้มเหลวในฐานะทีม ดังนั้นเราต้องทำให้ทั้งสี่คนผ่านสิ่งกีดขวาง ในคลิปนี้คุณได้เห็นตัวอย่างที่ดีมากของการทำงานเป็นทีม แม้จะเป็นการฝึกที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งยิ่งขึ้นในชีวิตหลังจากนั้น
ที่จริงมันเกี่ยวกับการรู้จักตัวตนของคุณเอง เข้าใจข้อจำกัดของคุณ และเข้าใจวิธีการสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น
ทุกเช้าเราออกไปที่นั่นและจะมีการตรวจเครื่องแบบ และพวกเขาจะดูว่าคืนก่อนพวกเราได้ขัดรองเท้ารีดเครื่องแบบและอะไรต่อมีอะไรได้อย่างเรียบร้อยถูกต้องการฝึกแถวเป็นส่วนสำคัญยิ่งในการฝึกช่วงแรกๆสถาบันทหารทุกแห่งเป็นอย่างนั้น เป็นประเพณีทหารที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่โดยพื้นฐานเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัย คุณต้องทำการฝึกในฐานะคนคนเดียว แต่คุณต้องปฏิบัติภายใต้โครงสร้างวัฒนธรรม ความคาดหวังของการทำให้ตัวตนของคุณเป็นรองความต้องการของผู้อื่น
การฝึกแถวเป็นการฝึกมาตรฐาน ฝึกวินัย ฝึกความสามารถในการบังคับบัญชา และเข้าใจการบังคับบัญชาในระดับหนึ่ง และยังช่วยให้คุณมีความมั่นใจในตนเอง ฝึกความอดทน สอนว่าคุณควรจะวางตัวอย่างไร ซึ่งมีข้อดีหลายๆอย่าง ไม่ใช่เพียงแค่การหันซ้ายหันขวาเท่านั้น
ในช่วงสามปีแรกของชีวิตคุณที่นี่ ซึ่งเป็นหลักสูตรสี่ปี จะเน้นด้านวิชาการเป็นหลัก เราเป็นทั้งทหารและนักศึกษา
คุณจะไม่ผ่านดันทรูนและสำเร็จการศึกษาถ้าคุณสอบไม่ผ่านเพื่อรับปริญญา
จุดมุ่งหมายคือการสร้างนักเรียนนายร้อยที่ทั้งแข็งแกร่งและมีความคิดความอ่าน คุณจะใช้เวลาห้าวันในการเรียนด้านวิชาการ และอาจจะเป็นบ่ายวันหนึ่งในสัปดาห์ และแน่นอนทุกเช้าวันเสาร์ที่คุณต้องฝึกด้านการทหาร และบีบการเรียนเข้าไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่เหลือ
ยากครับ แถมยังเรียกร้องมาตรฐานสูงจากคุณ และก็เรียกร้องให้คุณเรียนรู้ข้อจำกัดของตัวเอง แน่นอนข้อจำกัดเหล่านั้นอาจสูงกว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง อันที่จริงคุณสามารถประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณคิด
ลึกๆแล้ว คุณตระหนักตลอดเวลาว่า ชายผู้นี้จะแตกต่าง พระองค์จะทรงขึ้นครองราชย์และจะทรงดำรงตำแหน่งพระเจ้าแผ่นดิน
พระองค์ประทับอยู่กับพวกเราตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนอาจจะเสด็จไปสถานทูตเพื่อทรงร่วมงานเลี้ยงหรือกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นบทบาทที่แตกต่างกันอย่างมาก พระองค์ทรงเป็นนักเรียนนายร้อย แต่เมื่อทรงก้าวย่างออกจากดันทรูนไปสู่ชุมชนชาวไทย ก็ทรงมีสายสัมพันธ์ที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงพวกเราที่เหลือไม่ต้องทำเช่นนั้น เราไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนดังเช่นพระองค์ ผมคิดว่าสิ่งนั้นคือการท้าทายที่ยิ่งใหญ่ คุณเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ที่ได้รับ
ในปีสุดท้ายเราต้องฝึกฝนด้านการทหารอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสอง เดือน เราเข้าสู่การปฏิบัติการเคลื่อนย้ายทางอากาศโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ เราได้รับการแนะนำให้รู้จักเทคโนโลยีและเทคนิคใหม่ๆ ทุกวันน่าตื่นเต้นสำหรับเรา เราเดินทางไปทั่วออสเตรเลีย ทุกคนในชั้นเรียนได้ใช้เวลาเหล่านี้ไปกับการฝึกในรูปแบบต่างๆ
แน่นอนคุณได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ แต่แท้จริงคือการออกภาคสนามและฝึกฝน จนกระทั่งมันกลายเป็นสัญชาตญาณ และคุณก็ยกมือขึ้นเพื่ออาสาทำงานยากๆ
คุณต้องยอมรับว่าบทเรียนที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่นั้น อาจจบลงด้วยการตัดสินใจกับความเป็นหรือความตาย ที่คุณต้องเลือกว่าสิ่งใดเหมาะสมกับสถานการณ์นั้น เราต้องสามารถยิงปืนใหญ่ได้ หนึ่งในคลิปที่คุณได้ชมเป็นภาพของผมและพระองค์กำลังเพ่งดูตารางยิงปืนใหญ่และศึกษาอย่างละเอียด เป็นเรื่องค่อนข้างซับซ้อนทีเดียว และใช้การคำนวณไม่น้อย ในปัจจุบันได้มีวิวัฒนาการเป็นระบบดิจิทัล และในสมัยนั้นคือการใช้ความคิดและทำทุกอย่างด้วยมือ
การฝึกทำให้พวกเรามีประสบการณ์เชิงปฏิบัติ โดยนำเอาทักษะต่างๆมาใช้ในสถานการณ์จริง คุณจะมุ่งอยู่ที่งาน คุณจะถูกผลักดันอย่างมาก และพัฒนาไปสู่ความมุ่งมั่นที่จะทำให้ภารกิจลุล่วง